สิบประมาณสิบสอง สิบสาม ห้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านร่องเบอร์ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อมาดู เจ้าของจะขายห้องพักรายวันนะฮะ ติดถนนเส้นเชียงราย เชียงรายเทิงเลยนะครับ แปลงจะอยู่ด้านหน้านี่นะฮะ ที่ตรงป้ายมีดีนะครับผม
ที่เป็นลายลักษณ์นี่ว่า
โอเคครับผม เดี๋ยวยังไง เราไปดูกันนะครับว่ารีสอร์ทเป็นยังไงนะฮะ เข้าไปเลยฮะ ไอ้นี่หูจักนี่ ผ่านนี่เหรอ
เออใช่ไอ้นี่มันจะเข้าเรื่องแล้ว
ผ่านเอามาเร็วเร็ว
ครับผมกำลังจะมารีวิวโรงแรมอะครับผม ครับผมมาเนี่ยอยู่หน้าโรงแรมเนี่ยครับ
อยู่หน้าโรงแรมมีดีนะไอ้
ครับผมครับผมมันขออนุญาตรีวิวก่อนเลยเนอะ ครับผมครับผม ครับผมครับผมครับ
ไป
ไปเอาเลย
โรงแรมมีดีนะครับ ติดถนนเชียงรายเทิงนะครับ ห้องชั่วโมงรายวันรายเดือนนะฮะ เข้าไปเลย ครับ ขายที่หกล้านบาทนะครับ เดี๋ยวสภาพด้านนอกเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมานะฮะ เดี๋ยวเราดู สภาพด้านนอกก่อนฮะเป็นยังไงนะครับ
นี่บอกเดินได้บอก
อืม ไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับนี่ครับเมื่อกี้เราเข้ามาตรงนี้ตอนนี้ด้านหน้านะติดถนนเชียงรายเทิงนะครับ ชื่อมีดีนะฮะโรงแรมมีดีนะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปดูเลย เข้ามาดูกันนะครับเป็นยังไงนะฮะ มี เดี๋ยวจะมีแม่บ้านมาดูนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นศาลพระภูมินะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นโรงซัก พื้นที่ตัวไหนไอ้
หนึ่งไร่ ไร่ไปไร่ไปเนี่ย ไร่ห้าสิบสาม
หนึ่งไร่ห้าสิบสามตารางวา ในส่วนของห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกนะ เป็นรายวันรายเดือนได้หมดนะครับ ห้องพักยังใหม่อยู่นะครับ บรรยากาศติดถนนเชียงรายเทิงนะครับ น่าจะสองสี่ห้า สิบประมาณสิบสองสิบสามห้องนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสวน มะม่วงนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในด้านรอบๆที่ก่อนนะครับ มีต้นขนุนต้นไผ่บรรยากาศล้อมรอบนะฮะ มีต้นไผ่ฮะ ด้านหลังคือมีต้นไผ่ยักษ์นะครับ ด้านหลังก็เป็นสวนยาง เดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าของว่าบอลรายได้เป็นยังไงเปิดมากี่ปีมีกี่ห้องยังไงกันบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายรายได้ต่างๆนะว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรามาดูสภาพทั่วไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างสักห้องหนึ่งนะฮะเป็นยังไง นี่คือบรรยากาศห้องที่ไม่มีแขกนะก็จะมี อ่าเป็นเตียงคู่นะครับ นี่ฮะ มีห้องน้ำนะครับ มีพัดลม มีแอร์ มีทีวี สามสองนิ้วให้หนึ่งตัวนะครับ มีโต๊ะแป้ง ก็เหมือนห้องพักทั่วไปนะครับ ยังใหม่สภาพยังดีอยู่นะครับ นี่ก็ลงจอดรถนะฮะ เสนอขายอยู่ที่หกล้านบาทนะครับ ใครสนใจห้องเช่าโรงแรมนะ จะทำกิจการต่อก็ แปลงนี้ก็น่าโอเคนะครับ น้าป้าได้ไหมเนี่ย เขาถามรายละเอียดต่างๆว่ารายได้ต่อได้ยังไง ขายได้ไอ้นี่กะ แม่บ้านไม่ไหนอ่ะ
หลังครับ
อ๋อไอ้ตัวมดกี่ห้องนี่
สิบ
สิบห้อง
อ่าเขามีเงินสองห้อง
ห้องอ่าตอนนี้เจ้าเต็มหมดเลยกะ
อ่าคือห้อง บริการมีสิบห้องครับ
กะสิบห้องเนาะ
ครับ
อ๋อรายเดือนอยู่สามห้อง
อืม
แล้วที่เหลือเป็นห้องเป็นรายวัน
เออเออ มันอันนี้หมดเลยนะครับ
เป็นเหรอ
อ่าเป็น
เป็นรายวันหมด
เป็นรายวันเป็นข้างคืนอย่างเงี้ย
อืม รายได้ต่อเดือนนักกว่าไอ้ หลายหมื่นก็ถึงก็ ห้าหกหมื่นบาทต่อเดือนนะ กับไฟการน้ำนี่เดือนหนึ่งใช่ไหม
ไฟเครื่องสองพันไป
สองพันปลายการน้ำครับ
น้ำกับ สองสามร้อย
อืมแล้วมีกากาเสี่ยงกาอย่างที่ประพานี่เดือนหนึ่งประมาณกี่บาท
มันก็มีนะ ของในบ้าน
เออ เดี๋ยวเราถามเรียนแม่บ้านเขาว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเท่าไหร่
เอ้า ออกหน่อย มาสัมภาษณ์
ค้างคืนสามชั่วโมงสามร้อยห้าสิบบาท
พอได้ครับ
เออแม่ค่าค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเยอะกว่า
ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่ง
ครับ ประมาณกี่บาท
มันก็ มันแม่คำนวณบัตรหกเด้อเพราะว่าแม่กำลังเจ้าเดือนนี้อยู่แต่ก่อนก็เป็นลูกจ้างเปิ้นน่ะ
อ๋อนี่ทำต่อเหรอ
เจ้าอันนี้คือมาเจ้าเปิ้นเป็นรายเดือนกำลังเจ้ายังไม่ถึงเดือนเด้อ แต่ก่อนแม่เป็นแม่บ้านของเปิ้น
อ๋อ ในบ้านของเปิ้ลแล้วมาแล้วแล้วมาเจ้าทำต่อ
ครับ เจ้าครับ
อ๋อเจ้าของเปิ้ลมายุ่งละมึงเหรอ
ครับแล้วก็ให้แม่แม่เจ้าเป็นรายเดือนดูแล
อ๋อ ก่อนเนี่ยที่เป็นแม่บ้านอ่ะ
เป็นแม่บ้านก็คือว่า เถ้าแก่เปิ่นออกเองอ่ะแม่ก็แค่ทำความสะอาด
เออ รายรับรายจ่าย
รายรับรายจ่ายเถ้าแก่ไปจัดการเองหมดอ่ะ
อ๋ออยู่ที่เถ้าแก่หมดเนาะ
ครับเปิ่นจัดการเองอ่ะ
ตอนนี้แกบ่บ่ทำละ
ครับ
เลยขายต่อ
แม่เลยขายต่อ
อ๋อ
แต่ก่อนที่แม่เป็นแม่บ้านอยู่นี่อีกอ่ะ
<laughs> ครับ ตอนนี้มีคนพักนักก่อ
มันเป็นชั่วคราวครับ
อืม
ช่วงนี้คนเงียบหน่อยโควิดเนี่ยกัน
ครับแน่นอนโควิดแล้วเนาะ
ครับโควิดเนี่ย มันก่อนนี่อยู่
ก่อนนี่ได้ได้ดีอยู่เนาะ
มันพูดถึงว่า
เขาเต็มหมดเต็มหมดเนาะก่อนโควิดเนาะ
ครับมันก็พูดถึงว่ามัน มันแค่ชั่วคราวอะครับ
อืม
ถ้าค่ำคืนนี่จะมีกลางคืนเป็น
สัญจรเนาะ
ครับ
พวกสัญจร
ช่วงนี้แขกจอนมาเข้าเลย <laughs> แต่ก็มันก็แค่บ้านเฮา
ค่าค่า ค่าคืนสามร้อยเหรอ
ครับก็คือสามร้อยสามหน้าครับ ถ้าตอนเช้ามาก็สามร้อยห้าสิบถ้าบ่ายสามมาก็สามร้อยเพราะมันคนเป็นชั่วโมงเลย
สะ อ๋อ อ๋อ ครับ จะถามเจ้าของมันเนาะอะไรนะใครใจต่างๆเนาะ
เดี๋ยวแกแกโทรหากันเรียกเขา
โทรโทรแกอยู่มานี่เหรอ
แต่ว่าแกโทรมาไม่นะแกว่า
เป็นอย่างเดี๋ยวโทรโอเค ครับครับ
ที่ว่าเดี๋ยวที่โทรหาแกเรียกเขา
โทรเลยโทรละ เนี่ยสวนด้านหน้าก็จะเป็นอ่าสวนเล็กๆด้านหน้าก็ติดถนนเชียงรายเทิงนะฮะ
ก็มาลบนะ
ไอ้ถ่ายรูปแล้วก็
ถ้าว่าถ้าป้าไปทำไหนกัน
ถ่าย เนี่ยสายเชียงรายเทิง <laughs> สนใจทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินเป็นนพดลนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ